ยอมเก็บเก็บเก็บ มานี่มาข่อยถามคักๆนะ
เพิ่นโสดเพิ่นบ่มีผัว มีผัว เสียวบ่หรือเสียวเล่น
เจ้าสิเอาอีหลีบ่
เสียวสอนนั่นจะว่างงอยู่วันละแต่บ้านดอกปอจ้าปะกัน
ย่ำขึ้นบ่เป็นช่วงนี้เด้ข่อย
ข่อยย่านเจ้านั่นนะย่านเจ้านั่นนะ
เออแกไผสิย่านไผล่ะ
เอาเขายาเบาหวานก็ต้องกินเด้อ
เอาให้กินหยังซะนะ
ข้าวดาวเด้อมื้อแลงบ่ต้อง อย่าอื่น
ว่าแล้วมื้อคืนนี่ข่อยฝันเห็นงู จังได แม่นตัวนี้แท้ๆละ ฝันเห็นงูแต่ป่าแม่ไข่อย่างดี จังไดก็เป็นตัวนี้แท้ๆ เกี่ยวแขนเกี่ยวขาข่อยมันขึ้นแล้ว เจ้าของมันตีใส่เลขคุณแม่บาทได้แท้แม่อันนี้
ทำมาบ่พูดแล้วสมัครเล็ก
อันนี้เจ้าจะว่าเล่นยึกอยู่หน้าต่อหน้าปูเล่น ฮะ พอแล้ว เพิ่นนั่นให้อยู่แต่ว่าเจ้าสิให้บ่ได้นี่
เจ้าสิอะไรนี่
โอเคครับ
เอาอย่างเด้อทางพี่ประหยัดให้เด้อ
เปิดมาลูก
โอเคครับ
ไหมไทยฟังจากเพลงมึงกันนะ
เสียงใส่เสียง
เออ
เป็นตั้งหาตะดอง
จริง
เป็นธรรมะคนดี
โอ้ยมือแม่
ตั้งเต็มที่
ขาอีกหน่อยขาอีกหน่อยขาไหมไทยหน่อย
เป็นที่
เออ
จากเป็นนาง จะเป็นเลิศตุ่มเบอร์อาย
ลูกแพรลูกแพรหมุนตัว ลูกแพร
โดดแต่ตาที่เดิน
หมุนตัวหมุนตัว
ก็
หมุนตัว หมุนหมุน หมุนลูกแพรแปดทิศเออ
โดดแต่ตาที่เดินเป็นกา
ลูกแพรแล้ว
โอ้ย
เดียวนั้น ฝันอยู่สาเดียว ก็เดียว
มือมือ
แล้วจะมาบังใจที่นำบอกของ
แบบไหมไทยเลยตัวนี้
ใจก็อาทิตย์ มีแหง เป็นกันเอ็นไปเจลม
เซลม
เป็นจริงนั้น เสีย
ป้าลูกคอ
มาเจอกันจะหาจินจะกวน ก็ขอเขาที่ไอ้กวนที่ชอบช่วยที่ออกมาที่ดังยังกันจะได้
เอาละเอาละพอแล้วพอแล้วล่ะพอแล้ว
เป็น ใจ
เขาสิว่าฟังเพลง สายเดียวสายสินพอเราเด้อล่ะเด้อ
ครับ
มึงจะลองอีกจักเทียเด้อเอาของดูเขาหมอเด้อ
ไปซื้อเนื้อมา ซอยจุ สาโทเราอุค่อยกะบ่เอา อันแนวค่อยมักนั่นคือเหล้าขาว เปิดเพลงให้ยาวจากข้าวแน่ ฟังบ่ออกดอกเพลงฝารัง แต่ว่าค่อยฟังย้อนว่ามัน
เฮ็ดไหนกินแรงนี่
หมูปลาซิว
หนึ่งปลาซิวใส่นี่บ่ ปลาซิวพี่น้องห่วย มาบอกแปลกเถอะหมอนี่ โอ้ย กูเตะบ่เด้งเนาะปลาซิวตายหมอนี่ ปลากดตัวนี่ โอ้ กวนแต่ว่าหมอนี่แหม่ ยังแต่บ่ถือเลยมาบอกกวนเด้อ